ก็วันนี้นะครับทาง Gadget Mashow นะครับ ก็จะมานำเสนอนะครับรองเท้าเรืองแสง LED นะครับ ก็มีทั้งสีขาวสีดำนะครับ แต่วันนี้พอดีแอดมินนะครับ มีใส่สีขาวนะครับ ใส่เองนะครับ ก็เลยจะเอาสีขาวมารีวิวนะครับ อันนี้นะครับ เรายังไม่เปิดไฟนะครับ ถ้าเปิดไฟปุ๊บ อ่า เปิดไฟนะครับ ไฟนี้เปิดได้หลายสีนะครับ ก็กดไปเรื่อยๆนะครับ กดทีหนึ่งเขียวกดอีกทีฟ้า เหลือง แล้วนี่อะไร เขียวทะเลเหรอ อ่า ชมพู อันนี้ขาวนะครับ อันนี้กระพริบเลยนะครับ ก็ปรับได้ทั้งสองอันนะครับ หรือใครจะใส่แล้วแบบสลับสีนะ เดี๋ยวเขียว เดี๋ยวแดงนะครับ ซ้ายเขียว ขวาแดงเลยนะครับ เป็นไฟจราจรมาเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับ ก็ปรับเหมือนกันก็น่าจะโอเค อันนี้กระพริบเหมือนกันแล้วนะครับ ลองปรับอีกทีหนึ่งเป็นไร กดอีกทีมืดแล้วนะครับ ลองปรับแบบกระพริบนะครับ เดี๋ยวก่อน ลองปรับ โอเคนะครับ เวลาชาร์จนะครับ ก็จะมีหัวให้ชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ เวลาเสียบก็จับขั้วสองข้างนะครับ อย่าไปกระชากนะครับ กระชากเดี๋ยวมันอาจจะหลุดนะครับ ก็รักษาหน่อยนะครับ ตรงที่ชาร์จนะครับ นี่เปิดไฟนะครับ ลองมาดูปิดไฟบ้างว่าเป็นไงนะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าโคตรเท่เลยนะครับ นี่ผมใส่คู่กับนาฬิกาทรนะครับ เข้าผับนะครับ สาวๆนี่ถึงก็มาชนแก้วเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเพราะเท่หรือว่าแปลกนะครับ <laughs> ก็ใครนะครับสนใครที่สนใจนะครับ รองเท้าเท่ๆอย่างนี้นะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ gadget mashow dot com ครับผม อันนี้ส่วนอันนี้เป็นนาฬิกาทรอนนะครับ ก็เข้าคู่กันดีนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ รีวิวของเล่นแปลกๆ ของขวัญวันเกิดอะไรแปลกๆอย่างนี้นะครับ ก็เอาไปให้เพื่อนนี่รับรองถูกใจแน่นอนนะครับ กดติดตามขวาล่างซับสับตะไคร้ได้เลยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม